ก็สวัสดีครับร้าน Maxcom ทูนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผมจะเป็นผล test เมนบอร์ดบวก ซี พี ยู นะครับ เมนบอร์ดจะเป็นของทาง Gigabyte นะผมจะเป็น GA ขีดเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ A แล้วก็ขีด ดี เอส สาม นะครับผม ซี พี ยู จะเป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ เอฟ เอ็กซ์ สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้ สี่ core สี่ thread นะครับตัวนี้ มาพร้อมแรม ดี ดี อาร์ สาม สี่ สล็อตนะครับ พี ซี ไอ อี สอง สล็อตนะครับนะครับ สายแลนเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ
อยากเห็นตัวเดียวแม่งดูวุ่นวายมากเลย
นี่เป็นการ test ลอยนะครับ
ที่มันไม่ไม่สงสาร
เปิดติดปกตินะครับ ผมดูจากหน้าจอ ค้นหาด้วย ซี พี ยู แซด นะครับ ในหัวข้อ ซี พี ยู นี่ครับ ข้างต้นที่กล่าวมาเลยนะครับ แล้วก็หัวข้อเมนบอร์ดนะครับ สินค้าเปิดติดปกตินะครับผม
ทำไมต้อง
ผ่านครับ